เหตุใดนางวิสาขาจึงถวายผ้าอาบน้ำฝน ณ วันหนึ่งในอารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีในเมืองสาวัตถี วันนั้นนะคะ พระพุทธเจ้าได้เทศนาธรรมะค่ะ ซึ่งนางวิสาขาก็ได้เข้าไปร่วมฟังด้วย ในการฟังธรรมครั้งนั้นนะคะทำให้นางวิสาขารู้สึกปลื้มปิติใจยิ่งนัก และอยากจะนำไปปฏิบัติในวันนั้นเลยค่ะ จึงมีความปลื้มใจ จึงขอนิมนต์พระพุทธเจ้า และคณะพระภิกษุสงฆ์ไปฉันอาหารที่บ้านค่ะ และในราตรีนั้นผ่านพ้นไปในวันรุ่งขึ้นนะคะ ฝนตกทั้งสี่ทวีปค่ะทำให้พระพุทธเจ้าได้บอกกับพระภิกษุสงฆ์ว่าให้ทุกท่านไปสงสนาม เพราะว่าฝนตกทั้งสี่ทวีป วันนี้จะเป็นฝนครั้งสุดท้ายที่พวกท่านจะได้สงสนานกัน หลังจากนั้นค่ะ พระภิกษุสงฆ์นะคะ ก็ได้ไปอาบน้ำแล้วค่ะ พูดขอภาษาตรงๆเลยนะคะ ไปอาบน้ำท่ามกลางสายฝนค่ะ ซึ่งณในเวลานั้นนะคะ บ้านของนางวิสาขาก็ได้เตรียมอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และนางวิสาขาก็ได้บอกกับคนรับใช้ว่าให้ไปแจ้งกับทางวัดว่าอาหารของเรานั้นได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อคนรับใช้ไปถึงที่วัดนะคะ ก็มองหาพระภิกษุสงฆ์ไม่เจอค่ะ เพราะว่าท่านเหล่านั้นนะคะกำลังสรงน้ำอยู่ค่ะ ท่ามกลางสายฝน เพราะฉะนั้นท่านจึงถอดจีวร ถอดผ้าสบงวางเอาไว้นะคะ แล้วก็สรงน้ำท่ามกลางสายฝน เมื่อคนรับใช้ไปถึงเนี่ยก็เลยมองหาพระภิกษุสงฆ์ไม่เจอค่ะ แล้วก็กลับบ้านนะคะ ไปบอกพระนางวิสาขาค่ะว่าพระแม่เจ้าที่วัดไม่มีพระอยู่เลย มีแต่พวกอาชีวกชีเปลือยที่อาบน้ำท่ามกลางสายฝนอยู่ ด้วยความที่พระนางวิสาขาค่ะ ท่านเป็นพระโสดาบันมีปัญญามากค่ะ จึงรู้ได้ทันทีว่าวันนี้ฝนตกแสดงว่าพระภิกษุสงฆ์คงจะอาบน้ำท่ามกลางสายฝนนั่นแหละ จึงบอกให้คนรับใช้กลับไปวัดใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็บอกคนรับใช้ว่าให้ไปบอกกับพระว่าอาหารของเราได้จัดเตรียมเสร็จแล้ว แล้วก็ให้มาที่บ้านของนางวิสาขาได้เลยนะคะ เมื่อคนรับใช้ไปถึงวัดเอาอีกแล้วค่ะ ครั้งนี้พระหายทั้งวัดเลยค่ะ ไม่เจอพระเลยนะคะ จึงเดินกลับมาที่บ้านและบอกนางวิสาขาว่าพระแม่เจ้าตอนนี้ไม่มีพระอยู่ที่วัดเลยทำให้นางวิสาขานะคะ ก็คิดได้ว่าอ๋อแสดงว่าเมื่อสักครู่พระภิกษุสงฆ์คงจะสรงน้ำเสร็จแล้ว และรู้สึกหนาวก็เลยกลับไปที่พักนะคะ จึงทำให้ในอารามนั้นไม่มีพระอยู่เลย ก็บอกคนรับใช้คนเดิมเนี่ยแหละค่ะ ว่าให้กลับไปที่เดิมนะคะ แล้วก็ไปแจ้งแก่พระภิกษุสงฆ์ว่าเราพร้อมที่จะถวายภัตตาหารแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ นางก็เดินกลับไปนะคะ และในครั้งนั้นเองค่ะ พระพุทธเจ้าได้บอกกับกลุ่มคณะสงฆ์นะคะ ว่าให้ท่านทั้งหลายจงเตรียมบาตรให้พร้อม เพราะถึงเวลาที่เราจะไปฉันอาหารแล้ว หลังจากนั้นไม่นานที่ท่านเดินเข้าไปในวัดเชตวันค่ะ แป๊บเดียวเท่านั้น ท่านก็มาปรากฏตัวอยู่ที่หน้าบ้านของนางวิสาขา นางวิสาขาดีอกดีใจมากๆ ปลื้มใจมาก ปลื้มใจเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ แปลกมากๆที่วันนั้นน่ะ เรียกว่าฝนตกห่าใหญ่อะค่ะ ทำให้น้ำท่วมนะคะ แต่ไม่มีผู้ใด ที่เท้าเปียกน้ำและก็จีวรก็ไม่มีใครเปียกน้ำเลยค่ะวันนั้นนะคะก็ทำให้นางปิติใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบพระพุทธเจ้าเลยและครั้งนั้นนางก็ได้ถวายอาหารนะคะด้วยความปิติใจค่ะหลังจากที่พระพุทธเจ้าฉันอาหารเสร็จนะคะนางจึงขอพรกับพระพุทธเจ้าค่ะซึ่งพรนั้นก็เป็นที่มานี่แหละค่ะที่ทำให้มีการถวายผ้าอาบน้ำฝนนั่นเองจริงๆแล้วพระนางวิสาขาขอพรทั้งหมดแปดข้อค่ะซึ่งการถวายผ้าอาบน้ำฝนนั้นก็อยู่ในแปดข้อนี้ด้วยนะคะในครั้งหน้าเดี๋ยวฟ้าจะนำเรื่องทั้งหมดแปดข้อพรที่พระนางวิสาขาขอแก่พระพุทธเจ้ามาให้ทุกท่านได้รับฟังนะคะแต่ครั้งนี้เรามาดูสาเหตุกันก่อนค่ะซึ่งพระพุทธเจ้าก็ถามว่าท่านจะขอพรอะไรและหนึ่งในแปดข้อนั้นก็คือการถวายผ้าอาบน้ำฝนนั่นเองค่ะพระนางวิสาขานะคะได้บอกแก่พระพุทธเจ้าว่าพระนางอยากจะขอถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่พระภิกษุสงฆ์เนื่องด้วยเมื่อเช้านี้พระนางวิสาขาให้คนรับใช้ไปที่วัดและเมื่อคนรับใช้เห็นพระภิกษุสงฆ์เป็นชีวกเพราะว่าอาบน้ำเปลือยกายก็เลยกลับมาบอกนางนางมองเห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่สวยงามค่ะก็เลยขอพระพุทธเจ้าในการจะถวายผ้าอาบน้ำฝนนั่นเองซึ่งพระนางนะคะก็ตั้งใจที่จะถวายผ้าอาบน้ำฝนไปตลอดทั้งชีวิตเหตุที่พระภิกษุสงฆ์ต้องเปลือยกายอาบน้ำนั้นก็เป็นเพราะว่าในสมัยนั้นค่ะพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตผ้าทั้งหมดสามผืนซึ่งผืนแรกก็คือจีวรใช้สำหรับห่มผืนที่สองสังฆติใช้สำหรับห่มซ้อนและผืนที่สามก็คือสบงใช้สำหรับนุ่งค่ะซึ่งผ้าอาบน้ำฝนนะคะก็จะมีหน้าตาคล้ายๆกับสบงนั่นเองค่ะและสิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะพระนางวิสาขาไม่ได้ถวายผ้าอาบน้ำฝนให้แก่พระภิกษุสงฆ์เท่านั้นแต่ยังถวายผ้าอาบน้ำฝนให้กับพระภิกษุณีด้วยนะคะซึ่งผ้าอาบน้ำฝนของพระภิกษุณีนั้นเป็นผ้าอุทกะสาดกค่ะก็จะเป็นผ้านุ่งสำหรับผู้หญิงนะคะและในวันนี้นะคะก็เป็นเหตุที่ดีที่ทำให้เราได้รู้ว่าทำไมนะคะมีประเพณีการถวายผ้าอาบน้ำฝนขึ้นมาซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ยังมีการถวายผ้าอาบน้ำฝนกันอยู่ค่ะและในตอนนี้ก็เข้าสู่การเข้าพรรษาแล้วใครได้ถวายผ้าอาบน้ำฝนไปแล้วบ้างคะฟ้าขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะหากว่าใครที่ชอบรายการดีๆแบบนี้นะคะรายการทางธรรมอย่าลืมกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับฟ้าและการให้ธรรมเป็นทานนั้นเป็นบุญแห่งธรรมทานอันยิ่งใหญ่อย่าลืมกดแชร์ธรรมะให้กับคนที่คุณรักนะคะและสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้อยากให้ฟ้านำเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังนะคะและถ้าเกิดท่านเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่างมากสามารถกดบันทึกได้เลยค่ะแล้วพบเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ